โต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศวันนี้นะครับ ขอเริ่มข่าวแรกด้วยการแตกรักนะ ความรักแตกฉาน แตกรักความรักแตกร้าว
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังแล้วงง
ระหว่างความรักที่ไม่สมหวังนะ ระหว่างนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างนิโคลัสเคจนะครับวัยห้าสิบสอง
ๆค่ะ ค่ะ
ปีนะครับ ที่เพิ่งหย่าร้างกับภรรยาสาวชาวเอเชียอย่างอลิสคิมวัย สามสิบสอง ปีไปเมื่อวานนี้นะครับ หลังมีข่าวลือมาตั้งแต่ช่วงต้นปีครับ
อืม
ถึงการหย่าร้างหลายๆคนก็อาจจะคุ้นหูคุ้นตากับบทบาทนักผจญภัยของนิโคลัสเคจคนนี้นะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
National Treasure
ค่ะ
รวมถึง Ghost Rider นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์สำหรับเด็กและเยาวชน แต่ว่าเหตุผลของการหย่าร้างที่ภรรยาแจ้งความไปเนี่ยไม่ค่อยจะสำหรับเด็กและเยาวชนเท่าไหร่เลย เพราะว่าเขาทำการทารุณภรรยาสาวนะครับทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงหลายครั้งเลยทีเดียว ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ทั้งคู่พบรักแล้วก็แต่งงานกันมานานถึง สิบสอง ปีเลยทีเดียวนะครับ
ตอน
ค่ะ
พบรัก
เขาพบรักกันยังพี่ยังอิจฉาเขาเลยนะ
ใช่เขาเขาพบรักกันเพราะว่าอลิสเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟใน
อืม
นั่นแหละ
ร้านอาหารแห่งหนึ่งในนครลอสแองเจลิส
เออ
เออพี่ก็อยากเป็นเด็กเสิร์ฟที่นั่นเหมือนกัน <chuckles> จะได้เจอดาราฮอลลีวูด
อ่า อ๋อ คือพี่แหม่มชอบนิโคลัสเคจใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ดูเป็นเรื่องในนิยายเนาะ
เออ
ใช
ดูเป็นซินเดอเรลล่ามากเลยเนาะแต่ว่าเขาก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนลูกชายอายุ
่
สิบ ปีนะครับ ก็ปิดฉากความรักของทั้งคู่ลง แต่ความรักของอีกคู่หนึ่งเนี่ยสิครับ ต้องบอกเลยว่าหวานแหววจริง ๆ นะเพราะว่าเ
อืม
ค่ะ
ขาเพิ่งฉลองครบรอบการแต่งงาน สิบ ปีไปก็คือนิโคลคิดแมนกับสามีรูปหล่อของเขาอย่างคีธเออร์บันวัย
อืม
สี่สิบแปด ปีนะครับ คู่นี้เพิ่งฉลองการแต่งงานครบรอบ สิบ ปีกันไปหมาดๆครับ งานนี้คีธเออร์บันให้ของขวัญนะครับ ด้วยการโพสต์ภาพ Instagram ส่วนตัวของเจ้าตัวเป็นภาพคู่ที่เคยถ่ายกันครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
เมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้า นะครับ
โอ๊ย
พร้อมเขียนคำอธิบายว่าสุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะ baby รักนะจ๊ะ จุ๊บๆ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นผมเติมเองนะ
<chuckles>
จุ๊บๆ นะครับ
นี่ไงมี เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ
อ่ามี X X X ก็คือจุ๊บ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 อ่
อา
ครับ
านะครับ งานนี้ครบรอบแต่งงานที่คีสก็ไม่ปล่อยให้เสียเปล่าด้วยเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาส่วน
ค่ะ
ค่ะ
ภรรยาเฝ้าบ้านอยู่ที่ออสเตรเลียครับเขาก็
อา
FaceTime Live เลยในคอนเสิร์ตกับ
โอ
อืม
ภรรยาของเขาแล้วก็บอก Happy Anniversary ด้วย
๊ย น่าร
โอ้ ตายแล้วน่า
เรียกว่า
ัก
รักมาก
น่ารักหวานแหววจริง ๆ นะ ทั้งคู่เนี่ยนะครับคบกันเพียงแค่เดือนเดียวก่อนตัดสินใจแต่งงานครับ พี่แหม่มพี่ฝนประซิลครับ เป็นคู่ที่หวานมาก ๆ แล้วนิโคลเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยนะว่า ทุกครั้งก่อนที่คีธจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเขาจะเขียน love letter หรือจดหมายรักวางไว้บนโต๊ะ
ค่ะ
อ
ให้นิโคลทุกื
อืม
ม
ครั้ง
โอ
และที่สำคัญคือทุกวันนี้ยังทำอย่างนั้นอยู่เช่น
้
โอ
เดิมด้วย
อ๋อนี่ไง
้อะไรไม่สำคัญเท่าสม่ำเสมอ
เสมอ
นะ ถ้าทำแล้วต้องทำไปตลอดนะคะ
สม่ำเสมอ
ค่ะ
อย่าทำ ๆ หยุด ๆ หรือว่าทำแล้วไม่ทำเลยอย่าได้เริ่มทำ
อันตราย อย่างนั้น
ทำไมดูเก็บ
ค่ะ
อันตราย <chuckles>
กด ทำไมดูเก็บกด
ไม่ใช่พูดแทนทุกคนที่อยากจะให้มันเป็นแบบนี
อ๋อ อ๋
้
มันเป็นเคล็ดลับนะใน
อ
อา
การอ่า
ครองชีวิตคู่นะครับ
ครองชีวิตคู่นะคะ
ครับผม
ค่ะม้ามีแฟนยัง
ยังครับ
<laughs>
พี่แหม่มถามทุกวันเลยสรุปคนหนีหมด